ถามพี่พึ่งเดี๋ยวพี่พึ่งทำ artwork พี่พึ่งนะพี่พึ่งเปิด ad ดู
พี่พึ่งทำ artwork หันไปดูพี่พึ่ง
พี่พึ่งเปิด ad ดูนะอย่างน่ารักเลย
นี่ไง ช่องการ์ตูนนานาชาติอันดับ อะไร
อันดับหนึ่ง
ชี้ ถูกที่ให้ทุกคนทำไม ชมอะไร
ชมกัน
ชม
ถึงแล้วนะครับช่องบูมเมอแรงวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมาให้ดูนะคะว่างั้นผมจะมาพาทุกคนเที่ยวช่องบูมเมอแรงกันนะคะว่ามันเป็นยังไง ชมกันเลยค่ะ วันนี้นะครับผมนะครับจะแอบพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะครับ คือแผนกเร็วนะคะ วันนี้นะครับคือแผนกกฎหมาย วันนี้นะครับคือแผนกเซลล์วันนี้นะครับก็คือแผนก marketing
ครับ
นี่นะคะคือแผนก marketing นี่นะคะคือแผนก marketing ตรงนี้ก็
สวัสดีครับน้อง
ยังไม่ได้ถึงนู่น
ๆว่าไงครับน้องๆ
นี่นะครับคือแผนกตัดต่อ
อื้อหือฉุนมากเลย
นะฮะ อะไรนะ
ฉุน
สุดละโอเคพี่ชื่ออะไรครับ
อืม ชื่อปอนครับ
พี่ชื่อปอนใช่ไหมครับ
ดูได้ตามไลฟ์ของบูมเมอแรง
พี่ชื่ออะไรปอนครับ
ทำหน้าที่อะไรครับ
ทำหน้าที่ตัดต่อเหรอครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพี่คนนี้ด้วยดิ
คนนี้ก็
ไม่ทายแผนกเลย
ตัดต่อกัน
ใช่เปล่า
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ตีครับ สวัสดีครับ อะไร
อันดับ5
จะมาสัมภาษณ์อะไรวันเนี้ย
ไม่รู้
โอ้ย พี่โม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อโม
ทำอะไรครับ
เป็น online marketing
แล้วออนไลน์ทำอะไรบ้าง
มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ทำ ทำ channel ทำออนไลน์ YouTube Facebook Line TV Line แอด อย่าลืมติดตามช่องบูมเมอแรงด้วยนะคะ ที่ YouTube บูมเมอแรงไทยแลนด์ Channel แล้วก็ Facebook บูมเมอแรงไทยแลนด์แล้วก็สามารถติดตามได้ที่ TikTok บูมเมอแรงไทยแลนด์นะคะ
โอเคตรงนี้ก็ แผนก บุกเกมมิ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมหน้าวิงวิงมี glitter ด้วย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโตโร่ครับ
ทำอะไรครับ
ทำงานครับ
โอเค ทำงานอะไรครับ
ทำงานครับพนักงานครับ
มาชิชินแต่งหน้า
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
พี่ชื่อพี่นงครับ
ทำงานอะไรครับ
ทำ marketing ครับ ทำประชาสัมพันธ์ครับ PR ครับ
พี่อาคืออะไรคะ
PR คือการประชาสัมพันธ์ช่องครับ ช่องบูมเมอแรง89ครับ
ประชาสัมพันธ์คืออะไร
การส่งข่าวอะครับโปรโมทช่องโปรโมทช่อง
เฮ้ย
พูดสโลแกนช่องบูมเมอแรงสิพูดแล้ว
ไม่รู้
เอ้าถามพี่พึ่งเดี๋ยวพี่พึ่งทำ artwork พี่พึ่งนะพี่พึ่งเปิด ad ดู
พี่พึ่งทำ artwork หันไปดูพี่พึ่ง
พี่พึ่งเปิด ad ดูนะอย่างน่ารักเลย
นี่ไง ช่องการ์ตูนนานาชาติอันดับ อะไร
อันดับหนึ่ง
ชี้ ถูกที่ให้ทุกคนทำไมชมอะไร
ชมกัน
ชมฟรี
ชม
ชมฟรี
เล่นมุกปะเนี่ย
เฮ้ย
เกือบอะเดี๋ยวนะพี่ตีเกมก่อน
ชมฟรีครับ
ใช่ชมฟรีไม่ได้ชมกันเย่ ช่องเรามีตัวอะไรบ้างพี่ชินดูสิช่องเรามีตัวอะไรบ้าง ดูสิ เรามีการ์ตูนเรื่องอะไรบ้างบอกคุณผู้ชมสิ
อันนี้ชื่ออะไรนะบีแบแบ
วี แบแบ
อ๋อนึกว่าบี
วีวี
ก็บอกว่านึกว่าวี
อันนี้ถือไว้ทำไมเนี่ยอันนี้ถือไว้ทำไม
อันไหนของมัน
จะได้ส่องไง
เดี๋ยวส่องให้เดี๋ยวส่องให้นะแล้วชินก็บอกว่ามีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่ไฟมันไม่ได้ผลอะไรเลยมัน
เนี่ย ก็จริงก็จริง
ไม่มีประโยชน์อะไร
ก็จริงก็จริงกว่าจะถ่ายจบนะ
ชี้ดิชี้พี่พึ่งชี้ให้ดูหน่อย
ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ตัวอะไรเออ
คือไอตัวกินเก่ง
ใช่แล้วมีชื่อว่าอะไร
ตัวเก่งชื่ออะไร
ชาบู
อันนี้ไม่รู้จริงหรือมุก แล้วที่เลอะอยู่ที่หน้านี่คืออะไรครับผม
กากมากเลยครับเพชร
กากมากเลยครับเพชร
กากเพชร กากเพชร
กากเพชรมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ตลกอ่ะอันนี้เอาไปครับมอบรางวัลให้แก่เด็กที่มีกรากเพชรเยอะที่สุดเอาไปเลยครับ
โต
ดูดิพี่ไมค์ทำอะไรน่ะพี่ไมค์อ่ะ เนี่ย
สรุปตัวนี้ชื่อตัวอะไร
วิพี่การมาแล้ว
ตัว
ชื่อตัวอะไรสรุป
ชาวนาปะ
เฮ้ยเดี๋ยวกากเพชรติดเดี๋ยวกากเพชรติด
อ๋อชาวเดอร์
ชินกากเพชรติด
ชาวเดอร์ไงไม่ใช่ชาวนา
โอ้โห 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 มือเลอะเลย โอ้โห
นั่งเขินปะ
โอเคครับงั้นเรากลับกันดีกว่าครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีค่ะ ไป กลับไปทางมันมืดกันเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ